อ่ะดูก่อน
Mister Bennet was among
ไอ้นี่ที่อ่านทีแรกผมงงนะทำไมมันใช้กริยา waited on วะ งงมาก แต่พออ่านให้เข้าใจทั้งความแล้วเนี่ยมันคืออะไร คือไอ้อาทิตย์ที่แล้วที่เราเรียนมาเนี่ยไอ้มิสเตอร์เบนเน็ตเนี่ยแม่งกวนตีนมา
ที่บอกว่าจะไปเยี่ยม
กวนกวน
ตลอด
บิงลี่เพิ่งย้ายเข้ามา
ภรรยา
คืออารมณ์ว่ามิสเตอร์เบนเน็ตเนี่ยนะเป็นคนที่ตั้งหน้าตั้งตารอคอยมิสเตอร์บิงลี่แต่ก็ทำตัวเป็นว่า ไม่อยากไปเยี่ยมหรอกอะไรอย่างเงี้ยแต่เป็นแต่พอแต่ก็เพื่อที่จะให้แบบหยอกภรรยาว่าเออเดี๋ยวให้ภรรยาค่อยๆไปรับปากภรรยาว่าจะไปเยี่ยม
เออ ยั่วยั่วภรรยาเออ
เออว่าจะไปเยี่ยมก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่กระทั่งไปเยี่ยมมาแล้วภรรยาก็ยังไม่รู้เลย
เออ
อ๋อ
ใช่อย่างนั้นคืนนั้นจนแบบว่าเออ
มาเปิดเผยภายหลัง
มันเปิดเผยด้วยการกระทำต่อมาเออก็คือตอนที่เห็นลูกสาวคนรองเนี่ยปักหมวกอยู่
อ่า
ก็พูดกับเธอ พูดโพล่งกับเธอว่าอะไรเงี้ยประมาณนี้อ่าแล้วเดี๋ยวเรามาไล่แปลให้สวย ทีละท่อน คือไอ้ประโยคที่สองเนี่ยมันยาวไงผมก็เลยแม่งไม่รู้จะตัดตรงไหนดี <laughs> แล้วก็ยกมาแบบเนี้ย มิสเตอร์นายเบนเน็ตเป็น
เป็นกลุ่มคนเป็นหนึ่งในกลุ่มคนที่ตั้งตารอมิสเตอร์บิงลี่
แต่เช้าป่ะ
ไม่เออไม่ไม่กลุ่มกลุ่มแรกๆเลย
เออเล่ อ๋อกลุ่มแรก
คือถ้าไปแปลอย่างนั้นเนี่ยคือเราแปลแกะศัพท์มันไม่ใช่ แปลแม่งไปอย่างนี้เลยนะมันไม่ตรงกับศัพท์อ่ะคือนายเบนเน็ตเนี่ยเป็นคนแรกๆที่ไปเยี่ยมนายบิงลี่แปลแบบนี้ไปเลยเขาตั้งใจอย่างนี้มาตลอด นะ
ๆเขา
So to the last always actually is why why he should not go แล้วก็ทั้งที่เขาเนี่ยบอกกับภรรยาเนี่ยว่าเขาไม่ไปหรอก
เขาไม่
อ่า
อืม
จนกระทั่งคืนนั้นน่ะ
หลังจากไปเยี่ยมมาแล้ว
หลังจากไปเยี่ยมมาแล้วเธอก็ยังไม่รู้เรื่องนี้
อ่า
อืม
ประมาณนี้แล้วเราต้องเกลาให้สวยนะ Pride and Prejudice นายนายเบนเน็ตเป็นคนแรกๆที่ไปเยือนนางบิงลี่เขาตั้งใจไว้ก่อนแล้วอันนี้คือนักแปลแปลนะแปลแบบนี้เลยนะ แม้จะยืนยันเป็นมั่นเป็นเหมาะกับภรรยาว่าจะไม่ไปนางไม่ทราบกระทั่งตอนค่ำ
อืม
ผมไม่ได้แก้เลยอันนี้ ผมเคารพวิจารณญาณคือถ้าบอกว่านายเบนเน็ตเป็นคนแรกๆที่ตั้งตารอนายบิงลี่อย่างเงี้ยมันไม่ได้อะ
อืม
มันไม่เข้าผมก็เลยยังงงๆว่าเฮ้ยทำไมนักเขียนแม่งเขียนอย่างงี้วะ แปลอย่างนี้มันสวยกว่าอันนี้คือการแปลทีละความไม่ได้แปลทีละคำ เขาเอาสองประโยคมาเนี่ยแล้วเขารวบฟึบแล้วเก่งไหมแม่งเหลือครึ่งเดียวอ่ะของภาษาอังกฤษอ่ะ
อืม
In the following
ก็คือไอ้ความจริงเรื่องนี้มันเปิดเผยด้วยการกระทำต่อมา
อืมฮึ
เออ
ฉันฉัน
ขณะดูขณะเห็น
อ่าขณะเห็นลูกสาวคนที่สองคนรอง
เราตรง
กำลังทำอะไรหมวก
กำ
กำลัง
กำลัง
Employed in trimming
ประดับตกแต่งหมวก
ปักหมวก
ปักหมวก
ประดับ ปักหมวก
ปักหมวก He suddenly addressed her with
เขาพูดกับ
เขาก็เรียกเธอ
ไม่ ไม่ได้เรียก
แนะนำ
คุย
พูด
กล่าวกับ
เขาก็กลับพูดกับเธอเหมือนนี่
พูด พูดกับเธอทันทีว่า
ว่า
เขาพูดโพล่งกับเธอว่าเนี่ยหลังเผยด้วยการกระทำถัดมา
อ๋อ suddenly
เมื่อสังเกตเห็นลูกสาวคนรองง่วนกับการปักหมวก
ง่วน
employ in trimming เนี่ยง่วนกับการปักหมวกเขาเก่งนะนะแปลคนเนี้ย
อืม
เก่งมากคือถ้าประโยคไม่ยากนะน้องแปลนี่เป๊ะตลอดพี่ไม่ต้องทำหาเลยเลย <laughs> อ่านอย่างเดียว <laughs> อ่านอย่างเดียวไม่ได้ขยับมือเลยเขาพูดโพล่งกับเธอว่าก็เจ๋งอ่ะนะเขาพูดกับเธอทันทีว่าอย่างเงี้ยมันไม่ไม่สวยอะไรเงี้ยมันไม่ Pride and Prejudice
พูดโพร่ง
พูดโพล่งกับเธอว่า อ่า ก็ต้องอยู่ย่อหน้าถัดมา
อะไร
นะดูดูให้จบจบย่อหน้า อันที่อันที่สองนี่ said her ก็คือไอ้นี่นะ
ลูกสาว
said her mother ก็คือนางเบนเด็ต
เออก็คือ แดงเบเน็ต
อืม มันจบยังวะเดี๋ยวผมต้องดูด้วยมันต้องดูบริบทแต่ละอัน ให้ครบบริบทแล้วเราเราค่อยแปล
ก็ว่า
คุณบิลลี่จะชอบนะลิซซี่
อ่า
หวังว่าไม่ได้เหรอ
เราไม่รู้หรอกว่าเขาจะชอบ
หวังว่าเออหวังว่าก็ได้หวังว่าคุณบิลลี่จะชอบนะลิซซี่
เราไม่รู้หรอกว่า มิสเตอร์บิลลี่จะชอบไหมเพราะเราไม่มีโอกาสให้เขาดู เอาเสียง เราคิดแบบคุณนายเป็นเนี่ยละ
ใช่มันยากตรงไอ้เอ่อ นางเบนเน็ตเนี่ยแหละ
ชอบกันแน่กันแน่
You are not to visit
ไม่ได้ไป
เราไม่ได้รับเชิญไงไม่ได้ไป
เราไม่ได้ไปเยี่ยม
เราไม่ไปเยี่ยม
เราไม่ได้ไปเยี่ยมเออความมันนี่คือเราไม่ได้ไปเยี่ยม
But you forgot mama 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 มันจะออกเสียงว่า mama
แม่นั่นแหละเวลาเป็นภาษาไทยอ่ะแม่ แต่แม่ลืม
แต่ แต่แม่ลืมไปหรือเปล่าคะ
แต่แม่ลืมเฉยๆพออย่าไปยาวอย่าไปยาวอลิซาเบธไม่ได้เป็นคนพูดจาแบบนั้น
แต่แม่ลืม
อืมว่า
ว่าเราจะเจอเขาในงานชุมนุม
ไม่ใช่
งาน
Assembly ตรงนี้นี่มันงานในนี่เขาเรียกว่างานสโมสรเคยได้ยินไหมชุดราตรีสโมสรเนี่ย
อ๋อ
การ
อ่า
อ่า
เต้นรำ
ขายเงิน
ไอ้ย่อหน้านี้ก็ไม่ยากมาก คือไม่ยากเลยล่ะแล้วในเมื่อเราอดไปเยี่ยมมันก็ได้มันก็ถูกอ่ะ
อืม
ในเมื่อเราอดไปเยี่ยม since we are not to visit ก็คือมันดีด้วยนะคำที่นักแปลเขาเลือกเนี่ยในเมื่อเราอดไปเยี่ยมเนี่ยมันแฝงนัยยะอย่างนี้แฝงนัยยะต่อว่าเป็นเพราะคุณน่ะ
เงียบไป
ไม่ให้ไป
ใช่ใช่ป่ะ
เออ
ใช่
นี่นักแปลเขาคิดเยอะนะเขาเก่งมากนะ ในเมื่อเราอดไปเยี่ยม since we are not to visit เป็นเพราะคุณนั่นแหละของภาษาไทยดีกว่ามันแฝงน้ำเสียงต่อว่าไกลๆเนี่ยเวลาแปลเนี่ยให้เอาแบบนี้เลย
อืม
แต่ว่าอย่าไปทำตอนรอบแรกมันทำไม่ได้รอบหนึ่งก็ไม่ได้อันนี้มันรอบที่เขากล่าวแล้วแล้วก็เคยสัมภาษณ์คือเคยคุยกันเนี่ยแล้วก็ถามขั้นตอนการแปลเขาก็บอกเหมือนที่ครูหนอนสอนนะคะก็คือไอ้ตอนแปลก็ไม่ได้คิดอะไรมากหรอกครับแปลมันเสร็จๆแล้วก็ค่อยมากล่าว นะไอ้รอบกล่าวก็จะคิดเยอะไอ้รอบสองรอบสามเนี่ย นะแต่แม่ลืมว่าเราจะได้เจอเขาตามงานสโมสรและคุณนายรองสัญญาว่าจะแนะนำเขา อ่ะถัดมาความถัดมา
แต่แม่ว่าคุณนายรองคงไม่แนะนำหรอกเขาก็มีหลานของเขา
อืม
อืม ตั้งสองคน
ไม่ต้องตั้งอ่ะ เพราะมีหลานสาวสองคน แม่ไม่เชื่อว่าคุณนายรองจะทำเพราะมีหลานสาวสองคน
เธอเห็นแก่ตัว
เอ่อไอเวลาเป็นเรื่องย้อนยุคเนี่ยบีผู้หญิงที่แต่งงานแล้วมีลูกแล้วเนี่ยจะใช้ว่านาง
นะ
น่ะ
นางเห็นแก่ตัว
เราก็ คือว่าไอ้ hypocritical แบบปากมาใส่ใจ ปากมาใส่น้ำใจเชือดคอแบบ
นะเห็นแก่ตัวปากว่าตาขยิบ
เอ่อไม่ใช่ปากว่าตาขยิบปากว่าตาขยิบมันอย่างนี้มันกรณีที่สมมุติเนี่ยบีจะไปทำร้ายร่างกายวูดดี้เนี่ยนะ
เออ
แล้วแล้วผมก็บอกว่าบียาบียาแต่อย่างเงี้ย
แบบ
ปากว่าตาขยิบเอาให้หนัก
เออ
เออ
เอาให้หนัก
มึงเอาเลย
อ่า ไอเอ่อปากปลาใสน้ำใจเชือดคอเนี่ยเวลาพูดกับใครเนี่ยพูดดี
อืม
นะแต่เอ่อ ใจเนี่ยแม่งคิดร้ายตลอดเวลาไอไอบริบทนี้เนี่ยไอ้ woman ตรงนี้เนี่ยเอ่อเขาไม่ได้หมายถึงอย่างนั้นเขา
ไม่จริงใจปะ
เออไม่จริงใจเนี่ยก็คือมันไม่ได้พูดความจริงมันขึ้นต้นด้วยปากเนี่ยปาก
ปาก
ปากอย่างใจอย่าง
ถูกปากอย่างใจอย่าง
อย่าง
and I have no opinion of her ก็คือ
ไม่อยากพูดถึง
ไม่ใช่
อ้าว
ไม่ แม่อะไรนะแบบประมาณว่าแบบเป็นคนที่แบบว่า
ไม่อยากเสวนา
อะไรนะ หาข้อดีๆไม่เจอเลยหรือเปล่า
อืมเยอะไปเยอะไปเยอะไป
Have no opinion of her.
ไม่คาดหวังอะไรกับเธอ
คือไม่อยากพูดถึงเธออย่างเงี้ยเออก็อาจอาจจะได้นะ
แต่ก็
ถ้าเป็นภาษาพวกเราก็ประมาณว่า
แม่ไม่อยากพูดถึงเธอ
ไม่อยากนินทา
อย่าให้เซดเลย
เออเอออย่าให้เซดเออแต่นักแปลเขาแปลมาซื่อๆเลยแม่ไม่ชอบนาง
ประมาณว่าอย่าให้เซดเลย เออ
ใครใครแปลได้ดีกว่านี้ก็เอานะ คือแม่ไม่อยากพูดถึงนางอย่างนี้ก็ได้
อืม
อืม
แม่ไม่อยากพูดถึงนาง
ไม่อยากพูดถึง
แต่แต่ก็พูดไปแล้วล่ะ
ไม่อยากนินทาได้ไหมคะ
ไม่ใช่แม่ไม่อยากพูดถึงนางอย่างนี้ดีกว่า
ประมาณแบบโอ๊ย อย่าให้ฉันพูดถึงเลย
เออ
อย่าให้ฉันพูดมากกว่านี้เลย
ใช่ประมาณนั้นเออประมาณนั้นเออ
อะไรอย่างเงี้ย นางร้าย
No more have I said Mister Bennet ก็คือ
ฉันก็เหมือนกัน
No more.
อ่าผมก็เหมือนกัน
ผมก็
ผมก็เหมือนกัน
and I'm I am glad to find that you do not depend on her serving you
แล้ว
ผมจึงยินดีที่คุณ
ไม่ได้ไปหวังคาดหวังอะไรกับนาง
ไม่ได้ไม่ได้หวังจะพึ่งนาง
อืม
จึงดีใจที่คุณไม่หวังพึ่งคุณนายรอง
อ๋อ
อ่าไม่นางด้วยเนี่ยมาเนี่ยใช่ป่ะใส่เลยผมก็เคารพวิจารณญาณแต่ไอ้ตรงและไม่ไม่ชอบนางเนี่ย
เออ
ผมเห็นว่าแก้ดีกว่า
อืม
แม่ไม่อยากพูดถึงนาง
อืม
อืม
ถึงจะพูดมาเยอะแยะแล้วเนี่ยแม่ไม่อยากพูดถึงนางอย่าให้แม่พูดอีกเลย
อืม
อย่าให้แม่พูดถึงนางอีกเลย
อืม
อย่างนี้จะสวยกว่า
มันเห็นมันเห็น character ชัดกว่าใช่
ดีป่ะ อย่าให้แม่พูดถึงนางอีกเลยเออเพราะว่าถ้าไปแปลว่าแม่ไม่อยากพูดถึงนางโอ้โหแม่เล่นมาหลายประโยค
มาต้องเยอะละ
ถูกป่ะมันจะไม่งาม
ใช่
อย่าให้แม่พูดถึงนางอีกเลยนี่ผมก็บรรลุตอนสอนเนี่ยนะแม่งเป็นท่านี้โคตรบ่อยเลย PowerPoint เลยไม่เคยสมบูรณ์แบบ นะงั้นไอ้หน้า PowerPoint อย่างเงี้ยผมจะไม่แก้เราก็ไปฟังไฟล์เสียงประกอบแล้วเราก็จะได้รู้แต่ไอ้หน้าที่ผมผิดพลาดเนี่ยเดี๋ยวผมกลับไปผมไปแก้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ส่งให้ Missus Bennet อะไรเนี่ย not to make any reply but
อืมคำนี้แปลว่า
ตั้งใจว่าจะไม่ตอบโต้ตอบแต่ก็อดใจไม่ไหว เลยต้องทำเป็นว่าลูกสาวตัวเองว่า อย่ามาอย่ามาแกแอมไอเลย
scolding มันคือดุเลยอะ
ด่า หยุด
ดุว่ายังไง คือนางเบนเน็ตจงใจไม่ตอบ นะ
ยี่สิบสี่
ไอ้ศัพท์แม่งแบบไม่ลดตัวลงไปตอบอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าแปลก็แปลมาว่าเอ่อจงใจไม่ตอบซึ่งซึ่งถูกอย่าไปดูศัพท์แต่ unable to control herself ก็คือ
ขัดใจอ่ะ
อย่าหยุดปากยั้งใจตัวเองไม่ได้
คือระงับอารมณ์ไม่อยู่อย่าเล่นท่ายาก
อืม
ระงับอารมณ์ไม่อยู่จึงหันไปดุ
ลูก
ลูกลูกสาวคนหนึ่ง หยุดไอซะทีอะไรอย่างเงี้ย นะ
ทำไมต้องหัวร้อนด้วย
ฮะหัวเราะอะไร
มีหัวเราะด้วย
หัวร้อน
อ๋อ
อ๋อหัวร้อนเฮ้ยเราไม่ให้ใช้ศัพท์แบบนี้นะ
มีหัวเราะ
คือคือคืออารมณ์ว่าจริงๆน่ะก็ไปคุยกับคุณนายรองมาแล้วแต่ก็คือก็ยังแบบว่ารู้อยู่ดีเลยว่าต่างฝ่ายก็ปากอย่างใจอย่างอ่าพอคุณนายพอพอพูดไปอย่างนั้นเสร็จอีตาเบนเน็ตก็ยังมาสนับสนุนอีกเออดีแล้วที่ไม่รู้จักไปพึ่งแล้วทั้งที่
หัวร้อนเนี่ย ใช่
ตัวเองก็คาดหวังว่าคนนั้นจะแนะนำนะเพราะว่าอีตาเบนเน็ตไม่พาไปไม่พาไปเยี่ยมสักที
ใช่เพราะยังไม่รู้ไงตอนนี้ยังไม่รู้ความจริง
เออก็เลยหงุดหงิดไปไงว่าก็ถ้าอย่างนั้นก็จะไม่มีโอกาสแนะนำลูกสาวให้อีตาบิงลี่รู้จักอะไร
อ่า เนี่ยแล้วเขาไม่ใช้เริ่มดุเขาใช้เปิดฉาก เปิดฉากดุลูกสาวคนหนึ่งมันจะไม่เป็นภาษานิยาย
อืมอืม อืมอืม
ใช่ป่ะแล้วก็เอ่อพูดว่า
อืม
หยุดไอซะทีคิตตี้
อืม
For heaven's sake ก็อุทาน
ให้ ให้ตายเถอะ
เออให้ตายสิให้ตายเหอะนี่ไม่ได้นะ
ให้ตายสิ
ให้ตายสิให้ให้ตายเถอะ
ให้ตาย ให้ตายสิ
แต่ว่ายุคนั้นมันเถอะก็ไม่ได้มันต้องเถิด
เถิด
ให้ตายเถิด
ให้ตายเถอะ
เออนะ have a little compassion on my nerves
เออเขาใช้
สงสารแม่หน่อยเถอะ
เฟรสนี้ตลอดเลยนะ
ไม่ใช่
เออแต่อันนี้
แม่จะประสาทเสียอยู่แล้ว
อืม
อืม
โอ้
ลูกจะทำแม่ประสาทเสียอยู่แล้วนะ
โอเค
คราวที่แล้วเราแปลกันว่าอะไร poor nerve เนี่ย
เห็น อก
my nerve เนี่ยเออ
เห็นอก
อ๋อ
เห็นหัวอกแม่สักนิด อ่าแล้วท่อนท้ายอ่ะ
You tear them to pieces
to pieces
งงแม่สักนิด
ไม่ไหวแล้วป่ะ
ปวดหัวจะแย่อยู่แล้ว
อืมไม่ใช่
หัวแม่จะเตียแตกเป็นเสี่ยงเสี่ยง
<laughs> ไม่ใช่ไม่แปลอย่างนั้น
ไม่ปวดหัวเหรอ
คือเราเรา
ประสาทเสีย
ระงับอารมณ์ไม่อยู่อย่างเงี้ยใช่ป่ะแล้วลูกแม่งก็ไอไม่หยุดอย่างเงี้ย
ประสาทเสีย
เราจะรู้สึกไง
รำคาญ
เออรำคาญแต่ให้มันแรงกว่ารำคาญหน่อย
หงุดหงิด
หงุดหงิดมันเบากว่ารำคาญ
อ๋อ
รำคาญ
ประสาทเสียไม่ได้เหรอ
ราคา
ประสาทเสียมันก็เกินไป
ระคายระเคือง
จะบ้าตายปะ
จะบ้าตายแล้ว
ไม่จะบ้าตาย
อะไรดีบีประมาณไหน
หัวเสีย
หนู
เห็นใจไปแล้วไง
มันเห็นใจไปแล้ว
เห็นใจไปแล้วหัวเสีย
เออเห็นใจไปแล้ว for heaven's sake เห็นใจไปแล้ว
มันจะไม่เข้ากัน
เอ้ย have a little compassion on my nerve
เห็นหัวอกแม่สักนิด
แม่ที่แถวมาของแม่สนิท
You tear them
You tear them to pieces.
ถ้าผมแปลเองเนี่ย
แม่จะว่าอยู่แล้ว
ผมจะแปลประมาณว่ากวนประสาทชะมัด อะไรประมาณเนี้ยเออ
เออ ใช่เพราะว่าภาพมันคือประมาณว่าแม่พอแม่มันด่ามันบ่นเสร็จแล้วมัน
รำคาญ
ใช่
ออกไปจากซีนเลย
เออ
กวนกวนใจ
มันมัน
กวนใจเบาไป
กวนประสาทเพราะว่ามันตรงตัวกับ nerve เออ
กวนประสาทชะมัด อะไรประมาณเนี้ยอืม นะแปลแปลมาว่า กวนอารมณ์เต็มที
อืม
ผมก็ไม่แก้ไงกวนอารมณ์เต็มทีกวนภาษาชะมัดมากก็พอๆกัน คือแปลไม่เหมือนกันก็ผมจะเอานักแปลไว้เป็นหลักไม่เอาตัวเองเป็นหลักนะอันนี้คือหลักการทำ
กวนอารมณ์เต็มทีมันดูผู้ดีไปนิดนึง เนาะ character คุณนายมันออกจะแบบโอ้ย
แต่มันอธิบายยากไงบี
ปีดปาดปีดปาด
กวนประสาทชะมัดเนี่ยมันเข้ากว่าคือที่ผมคิดนะแปลเองเนี่ย
อืม ใช่ไงก็กวนประสาทธรรมะดีกว่าไง
แต่ว่ามันมันอธิบายยากเราก็เอานะมันมาทางเดียวกันเข้าใจว่าอย่าเป็นบรรณาธิการเรื่องมาก
อืม
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเอาเก็บแรงไปแก้อื่นๆที่มันที่มันยากกว่านี้
เป็นลูกลูกที่ถูกหมางเมิน
ก็ไม่ถึงขนาดนั้น
ไม่ก็คืออารมณ์แบบว่าก็ คือไม่ได้อยากไอสัก ไม่อยากไอสักหน่อยอะอะไร
เออ ไม่คิดว่าหนูสนุกเหรอไอเนี่ย
เอาเอาประโยคไอ้ her father ก่อน
ไม่รู้จักระงับการไอเลย
them ill
<laughs> ตลกเลย
She times them ill.
อืม she times them ill ง่ายทุกคำแต่แปลโคตรยาก
คือเธอไอได้ไม่
หมายถึงอะไรที่ใช่
ถูกเวลาเลย
อืม
คือไอผิดจังหวะ
อ๋อ
เธอเธอไอผิดจังหวะ คิตตี้กลั้นไอไม่ได้กลั้นไอไม่อยู่เธอไอผิดจังหวะ แล้วคิตตี้ก็เลยบอกว่าเนี่ยไม่ได้ไอเล่นนะ
ไอได้สักหน่อย
แหมบ้านนี้มันพูดจากัน กวนประสาทกันชะมัดเลย
จะมากวนทางบ้าน
ยอกย้อน
เออ หนูไม่ได้ไอเล่นนะคิตตี้ตอบอย่างหัวเสียอะไรประมาณเนี้ย
งานเต้นรำ
ถามดิถามให้มันเป็นประโยคอย่ามาตอบเป็นคำคำ
งานเต้นรำครั้งต่อไปเมื่อไหร่ลิซี่
เออนะ
อ๋อ
งานเต้นรำครั้งต่อไปเมื่อไหร่ลิซี่อย่างนี้ก็ได้ คือเราไม่สนใจนะเราไม่สนใจไวยากรณ์เฮ้ยต้องเอาเมื่อไหร่ขึ้นต้นไม่ใช่งานเต้นรำครั้งต่อไปเมื่อไหร่ลิซี่เข้าใจไหมเข้าใจเออสองสัปดาห์นับนับจากพรุ่งนี้ เออยากตรงไหนเนี่ย I so it is ข้ามมันไปก่อน
Ah, so
แปลท่อนหลังก่อนคุณนายลอง
does not come back.
จะไม่กลับมาจนกว่าเธอจนก่อนจนก่อนจนก่อนงานเลี้ยงหนึ่งวัน
เนี่ยพอแปลไปประโยคปฏิเสธแล้วมันจะงงต้องกลับรูปประโยคเป็นบอกเล่า คุณนายรองจะกลับมา
ก่อนวันงาน วันเดียว
อ่า คุณนายรองจะกลับมาก่อนงานวันเดียว ฉะนั้น
ฉะนั้นเป็นไปไม่ได้หรอกที่เธอจะแนะนำ
เขา
เขา ให้เรารู้จัก
อืมเนี่ยแปลอย่างนั้นมันคือติดศัพท์
เป็นอ่า
คือ จึงไม่มีโอกาสจะแนะนำอ่ะคือกลับมาก่อนงานวันเดียวอ่ะจะหาเวลาที่ไหนไปแนะนำไม่มีเวลาไม่มีโอกาสแนะนำอย่าไปแปลว่าเป็นไปไม่ได้อ่าเข้าใจปะอันนี้คือการไม่ติดศัพท์ เอ่อ for she will not know himself เพราะว่าเธอยังไม่รู้จักเขาเลยเธอต้องไปทำความรู้จักกับเขาก่อนแล้วถึงมาแนะนำพวกเราได้ทีนี้มากลับมาตรง
ใช่
I so it is
เหมือนคำขานในสภาอังกฤษโบราณป่ะ
ไม่ใช่คืออารมณ์ของนางเบนเน็ตเนี่ย เอ่อถ้าถ้าปัจจุบันเนี่ยก็คือเหมือนบัญชาคามินเนี่ยกูว่าแล้ว
รอ
ทีนี้ให้มันโบราณ แล้วให้มันหยาหยาบ สาพยางเหมือนกัน
นั่นสินะ
นั่นน่ะถูกมันนั่นสินะมันยุคปัจจุบันนั่น
นั่นนั่นปะไร
อ่านั่นปะไร
โอ้โห พี่ตัวนี้หนูยังไม่ไม่เห็นมานานแล้วนะนั่นอะไรอ่ะ นึกไม่ออกเลย
วอนนะประมวลมาก
นั่นปะไร เอ้ยหรือผมควรจะไปติดต่อนะแปลให้เขาแปลจนจบวะ
เห็นด้วย
นะเพราะว่าเราเรียนกันมาเนี่ย
อืม
มันมันมากเลยนะ
ใช่
แล้วผมเปิดไฟล์เสียงฟังเนี่ยเหมือนพวกเราแบบมีความสุขมากเลยการเรียนเรื่องเนี้ย
ใช่ character ตัวละครมันชัดไงแล้ว
ไทย ไม่ไม่แล้วภาษา
เออ
ภาษา
ไทยเขาเป็นภาษาไทยที่แบบดีอ่ะเป็นภาษาไทยที่
ใช่
เออ
ดีแบบอ่านแล้วมันสนุกอ่ะเออ
ใช่
อืม
ไอประโยคแรกนี่ก็คือเอ่อ
ฉะนั้น
นายเบนเน็ตพูดกับเอ่อนางเบนเน็ต
อืม
แม่
อืม ไม่ไม่สิไมเดียตัวนี้ไม่เป็นแม่คุณหรอก
ไมเดียตรงนี้ไม่ต้องแปลก็ได้
อืม
อืมไม่มีอะไร
เพราะฉะนั้นเอ่อดังนั้นคุณก็มี โอกาส
อย่าแกะซับอย่างนั้น <laughs> Advantage of your friend ก็คือ
ได้เปรียบเหรอ
เออได้เปรียบเพื่อนคุณก็ได้เปรียบเพื่อน
เปรียบเปรียบ ได้เปรียบเพื่อน
ที่จะได้แนะนำมิสเบ
เออ
หรือให้ให้
ลี่ ให้เธอ
ให้ให้นางเนี่ยเออ
ให้อีนางรอง
ให้นายรองรู้จัก
เออให้นางรู้รู้จักเออ
เป็นไม่ได้หรอกคุณนายเป็นเน็ตเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยว
เป็นไปไม่ได้
เป็นไปได้ไง
เป็นไปไม่ได้
เออ
ไอ้ไงไงอะไรอย่างนี้อย่าไปใช้มันจะ
เป็นไปไม่ได้
มันไม่ไม่โบราณเป็นไปไม่ได้
คุณเบนเน็ต เป็นไปไม่ได้
ในเมื่อ
จะเป็นไปจะเป็นไปได้ยังไงก็ไม่ได้ใช่ไหม
เป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้
อย่าเล่นท่ายากเป็นไปไม่ได้เนี่ยมันง่ายๆเนี่ยแหละเป็นไปไม่ได้คุณเบนเน็ตเป็นไปไม่ได้
ในเมื่อฉันยังไม่รู้จักเขาเลย
ในเมื่อฉันยังไม่รู้จักเขา
เลอะ
แล้วฉันจะ
ยังไม่รู้จักเขา ทำไมคุณชอบยั่วจังเลย
เออทำไมคุณชอบ
หรือชอบหยอกจังเลย
ไม่ใช่
ล้อเล่น
ชอบยั่วยั่วโมโห
เออ จะล้อเล่นอะไรนักหนาประมาณนี้นางเบน
เออ
เน็ตมันต้องอย่างนี้เออ
Why you be so teasing
จะล้ออะไรเล่นอะไรนักหนา เป็นไปไม่ได้คุณเบนเน็ตเป็นไปไม่ได้
ฉันแบบเดินสะบัดออกไป
โคตรเลย
กระโปรงกระโปรงปัด
เดินสะบัดแบบว่าเก็บผ้าบนโซฟาแล้วสะบัดจะวิ่งเดินออกไป